สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมมิกซ์-กีต้าร์ Channel เนาะครับมื้อนี้
ครับผมผมน้ำตาลสดรสจัดจ้านครับ
โอ้ชื่อเปรี้ยวครับพี่น้อง
<laughs> ซื้อช่องนั่นแหละ
ชื่อช่องเนาะ
เมียนเอามาให้ยังไงมันนี่
เฮ็ดจั่งใดอยู่นี่มานั่งคุยกันซื่อๆนี่แหล้วแม่นว่างครับ
ฮะ นั่งคุยซื้อบุ้ย พื้นที่นั่งคุยกันไดเขากันได
เรียวๆเลย
<laughs> ก็อยู่หมองกันนี่แหละครับหมองกันห้องพักบ้านพักนี่เนาะพี่น้อง
<laughs> แม่นครับอยู่หน้าบ้านเนาะ
อัน เดี๋ยวมีคนถามในช่องน้องอีกนะว่าเป็นอย่างผมก็บ่ลงคลิปคือช่องผมมันมีปัญหาครับตอนนี้มีปัญหามาสิบกว่ามือแล้ว
แม่นครับ ตอนนี้ช่องของไอ้ตาลมีปัญหาเนาะ
แม่นคือบ่ได้ลงคลิปบ่ได้เลย
มันสิบกว่ามื้อ
คือมันอัปโหลดคลิปปุ๊บ
อืม
กะว่าสิแล้วมันก็บอกว่าอัพอัปโหลดไม่เสร็จสิ้นว่าหั่น กะบาดนี้เขาไปเบิ่งในในคอมพิวเตอร์มันก็ว่าไม่อนุญาตให้อัปโหลดไฟล์ไฟล์ใดๆทั้งสิ้นว่าหั่น
อืม อืมครับผม
ก็เลยต้องรอเขาไปเบิ่งใน YouTube เขาเจ้าก็บอกให้รอว่าหั่นรอสิบกว่ามื้อน่ะ ตอนนี้ก็สิบกว่ามื้อแล้ว
อ๋อ
ก็ยังยังบ่ทันได้อยู่
ยังบ่ได้อีกติ
กันได้เดี๋ยวมีคลิปให้เบิ่งเรื่อยอยากลงคลิปเพราะตายพี่น้องมีแต่เขาเจ้าลงคลิปเต็มคลิปอยู่เจ้าของลงคลิปบ่ได้
แม่นครับ ตาลลงบ่ได้เนาะครับก็เบิ่ง
แม่น
เบิ่งทางช่องผมไปก่อนเนาะ
แม่นครับผม
<laughs>
อิหยังก็ได้อยู่บ้านพักกูดิ
ได้อยู่บ้านพักก็หยังสิ
หมู่เขากลับเบิดได้พี่น้องนักดนตรีหมู่เขากลับเบิดแต่ว่าเพิ่นบ่กลับผู้เดียว
แม่นครับบ่กลับก็ญ้อนว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดีดกีตาร์ช่วยหัวหน้าจั่งซี้นะครับ
อืมเฮ็ดอะไรนี่ แม่นก็คือผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะ
แม่นครับไลฟ์สดมื้อคืนนี้ล่ะประมาณมื้อคืน
แม่นไลฟ์สด ไลฟ์สดเมื่อคืนนี่แหละ คือน้องก็อยู่ซอยจังซี่แหละพี่น้องดีกีตาร์ร้องเพลงเพราะว่าเล็กๆน้อยๆแม่นครับอีกอย่างกลับบ้านไปได้กักตัวแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับช่วยหยังได้ก็ช่วยครับ ก็ ถามว่าได้กักบ่ก็บ่แต่ว่ามันเดินทางนะอ้ายคือเดินทางข้ามอำเภอจั่งซี้นะแม่นครับมันอันตราย
อืมนั่นเดินทางแม่นๆอันตราย แม่น อันตรายก็อยู่ซื่อจังซี่เด้อครับอีหลีโลด
แม่นครับผมเราเดินจักพ้อไผแหน่นะอันนี้เราอยู่แต่เราบ่ได้ออกไปไสนะ
อืม แม่น แม่นอยู่ ก็อยู่นี่ก็
แม่นครับ
คันเฮ็ดหยังซอยเพิ่นได้ก็เฮ็ด
แม่นครับเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเดะ
แม่นก็ กินฟรีอยู่ฟรีอยู่แล้วอยู่นี่นะครับ
ครับผม บัดสิถามไอ้ตาลเป็นหยังคือได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่ที่ไปที่มาเดี๋ยวหลายหลายช่องก็อาจสิถามไอ้ตาลแหล้วเนาะ
ครับผม บ่บ่ทันมีไผถามแม่นบ่ทันมีไผเฮ็ดลงเลยขนาดตัวจากผมเองยังบ่ทันได้เฮ็ดลงนะครับน่าสิเป็นช่องแรกเลยเหรอนี่ช่องแม่นช่องแรกเลย
บ่บ่ทันมีไผถามแม่นบ่ครับ อ๋อ แม่นบ่ช่องแรกเลยเนาะโอ้ยโชคดีแท้เอ้า
<laughs>
ไปซั่นน่ะถาม มาเดี๋ยว
ว่าสิหนูถ่ายคลิปนำท่าน
แม่นเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญครับพี่น้อง
แม่นแขกรับเชิญพิเศษ
แขกรับเชิญพิเศษเนาะ
แม่นครับคนเดียว
อ่า คนเดียวมาคนเดียวครับ
ว่าได้ค่าโตแพงกันมาคู่นี่ค่าโตแพงอีหลี
แม่น มา สู้ราคาบ่ไหวครับ
<laughs> สู้ราคาบ่ไหวเดี๋ยว รบกวนหนูเอาเก้าอี้มาเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวคุยน้ำน้องก่อนดีกว่าจับพื้นที่ก่อน
<laughs> จัดพื้นที่ก่อนเนาะ นั่งเลยหนู นั่งข้างกันเลย
นี่
นี่
อันนั้นเขาอันเอาคู่บ่ได้พี่น้องค่าโตแพงโพด
แม่นค่าตัวแพงสู้ราคาบ่ไหว
สู้ราคาบ่ไหวเอาอย่างคุยน้องถามเอาเด้อบัดนี้
ก็น้องอิหยังก็น้อง พี่เคสน้องนาริตะเนาะ
งานงานส่องแค่นั้นเลย
โอ้ยผมก็สิได้ฝากช่องน้องล่ะว่าแม่น
งานอยู่ว่าคนติดตามหลายกว่านะ
น้องฝากให้แน่เนาะเนาะ แม่นมานั่งคุยกันเล่นนี่แหละครับ ยามมื้อแลง
ต้องกันเฮ็ดหยังก็ว่าหั่นนี่หนึ่งเขาหนึ่งเขาใส่ของแล้วคนมีเวียกเนี่ยบ่คือเฮาเด้อของบ่มีเวียก
อืมครับ คนมีเวียกแม่นมานั่งคุยเล่นติ เป็นจั่งใดอยู่นี่คือได้เป็น
ที่ไหน
คู่จิ้นคู่หยัง คนนำหลายอยู่เดะ
งานเนี่ยเอาตามที่ไปที่มาก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ที่แม่นที่ไปที่มา
ก็ไปเก็บบักพริกมื้อนั้นนะกับอั่น อ้ายตุ้ยจ้า
อืมคลิป
อั่นหนูเก็บบักพริกอยู่ อ้ายตุ้ยเลาล่ะ อั่น ย่างไปถ่ายคลิปพอดี บัดนี้หลังจากนั้นมาก็มีแต่คนว่าอยากให้เป็นคู่จิ้นกันจั่งซี้ บัดนี้คนก็เบิ่งคลิปหลาย
อืม
จั่งใดล่ะ ยอดวิว จั่งใด <laughs>
มันคือคนเบิ่งหลายสนใจหลายติ
แม่นคนเบิ่งหลายบัดนี้ ก็เลยลองเฮ็ดคลิปนำกันเบิ่ง
อืมครับ
บัดนี้ก็ได้ผลตอบรับดีก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจ้า
อืม
เอา เฮ็ดหยังกัน
ถ่ายคลิปครับผม
เอา
นี่หัวหน้าของเราครับ
บัดแจ้งกับว่าทายมาทายบัดดงมือทุกคนไปทายอยู่ในดงคุณน่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นาริตะน้อย
จะเอ๋จะเอ๋อืมเห็นหงอยู่ดิน่ะ
จ๊ะเอ๋ เห็นอยู่ครับหัวหน้าเอานี่ล่ะ
โอ้เออเพิ่มแสงขึ้นไหมบอ
แม่นครับ
เออเออโอเคโอ้มีการสัมพงสัมภาษณ์
แม่นครับโอ้ยคนดังตัวครับหัวหน้าบ่ไหวเดะต้อง
คนดัง ได้ท่านละบ่
เอา ยังครับ
ได้ท่านละบ่
ยังครับ
คนดังไหม
โอ้ยชิบหายแล้วบ่ทันบ่ทันหันกล้องกลับมาเลยติมาครูบ่ไหวครับหัวหน้า
หันกล้องกลับมาเขามี
โอ้ยแบบนี้เราต้องคิดค่าตัวหลานฉันนะ
โอ้ยังว่าครับหัวหน้าสู้
แหม
บ่สู้ราคาครูบ่ไหวไหมเอา
ฮะ
เลยเล่น
มาผู้เดียว
มาคนเดียวเหรอ
เล่นจางเดียวไปก่อนครับ
แม่นครับสู้ราคาครูบ่ไหว
โอ้ แล้วต้องคิดค่าตัวหลานสาวฉันนะเนี่ย
<laughs>
อัดคลิปเนี่ย เออ
นาริตะน้อย
ไปว่ากันไปฝากติดตามช่องน้องมิกด้วยค่ะ
ไป
แม่นขอบคุณครับไปเฮา
ตั้งข้างๆตั้งข้างๆนิดหน่อย
ถามน้องเคสตัวบัดนี้ ตั้งห่างๆติได้บ่
ตั้งด้วยกัน
อันนี้จะตั้งให้ เอานี่เป็นเบิดรถนี่
ไม่รู้
มาแบบจวดจาดแหง
อ่ะแม่ไอ้ตุ้ยส่งรูปให้แล้วบ่
เฮ็ดหยังม่วนๆบ่ฮึ
แล้วถ่ายแบบรั่วแบบรั่วเลย
ให้ให้น้องเคสซ้อมร้องเพลงบ่เนาะฮึม่วนๆโอ้ยยังก่อนเนาะยังก่อนเนาะ
เบิ่งแหน่ล่ะถ่ายคลิปของเขายังอันอันอันคุยเรื่องไอ้ตุ้ยเนาะว่าหั่นเนาะ
อ๋อ
แม่นอยู่เนาะสิคักปานใดเนาะ
เออ เนาะเนาะนาย
โอ้
แต่นายเฮียง
<laughs>
อันอิหยังก่อนเมื่อไรเมื่อไรสดเป็นยังไงลองเคลียร์ถามความรู้สึกก่อน
แม่นเออความรู้สึกลืมเลยเป็นจั่งใด
ก็ จั่งใดล่ะก็ตื่นเต้นจ้ะ
ตื่นเต้นบ่ตื่น
ตื่นเต้นแฮ
ตื่นเต้น
เต้นเนาะ
งเหรอเวทีแรกแม่นบ่
เวทีแรก
เวทีแรกเลยแม่นบ่
แล้วก็อีกอย่างบ่เคยร้องเพลงใส่ดนตรีสดเลย
โอ้
มีแต่อั่นมีแต่รักร้องอยู่ผู้เดียว
ปกติร้องแต่หยัง ร้องอยู่ผู้เดียวบ่
หาหม้องขึ้นก็บ่พ้อ
<laughs>
มื้อนั้นน้องมันอิหยังก็มาซ้อมนำจานอบอยู่นี่บ่จักชั่วโมงเหรอมันสาม
มาซ้อมอ๋อ
สอง
สี่ชั่วโมงหมดบ่
สองชั่วโมงจ้ะได้คำว่าแล้วคำเดียว
สองชั่วโมง
แล้ว คือพากันนั่นอิหยังก่อนกะว่าไปฮอดหม้องนี้หลงปุ๊บเอาใหม่
อ่า
ฮอดหม้องนี้หลงปุ๊บเอาใหม่ว่าซั่น
ก็คือว่าล่ะครับยังบ่ไอ้ยังเป็นมืออาชีพเนาะก็
แต่ว่าอั่นถามว่าอั่น
ฝึกฝนไปแต่ว่าได้บ่
เวทีแรกนี่ได้อยู่เดะได้อีหลี
โอ้ได้ได้เลยล่ะครับ
ได้อีหลีอั่นไอ้ไอ้ผู้ไทยอั่นคนไลฟ์สดนี่ยังถามว่าอั่นเอ้าน้องน้องคงแต่ร้องเพลงบ่ซั่นก็เลยว่าแม่นครับเพิ่นฮู้ร้องเก่งอยู่เด้อซั่นไอ้ผู้ไทยว่า
อืม ได้อยู่เก่งเก่งเลยล่ะ
แม่นนั่งคุยนำเพิ่นอยู่มื้อนั้นอยู่หลังกล้องนะแนวคนอยู่หลังกล้องกับเพิ่นก็
แม่นเพิ่นรู้เนาะ
เพิ่นก็บ่ฮู้แน่ว่าผู้ใดร้องเพลงแหน่เนาะ
แม่นครับ เป็นจั่งใดเก่งบ่อายบ่หรือจั่งใด
บ่อันไอไอกล้องบ่อายดอกแต่ว่า
นี่ อายอายผู้อยู่ข้างๆอายผู้อยู่ห้องข้างๆดิ
ไอ แม่นบ่เอาถามก่อน
ความจริงเลยเอาความจริง
อายหยังอายหยังหลายกว่าเอา
<laughs>
เอาละเอาเอาหยัดก่อน
โอเคไอ้ตาลก็ไปคุยโทรศัพท์แล้วครับ กับน้องเคสไอ้หนึ่งเขาพ่อก็มา
แม่นจ้ะ
อืมเอาคนมีเวียกแหละเนาะหนึ่งเขาเฮ็ดกับข้าว
ก็ ก็ไปถ่ายรูปแล้วก็มานึ่งข้าว
เฮ็ดกับข้าวเพื่อไผอยู่บัดนี้ ฮะ
<laughs> บ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกิน
อ๋อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ
มีแต่เรียน ช่วงนี้เรียนอย่างเดียวจ้ะ
อืมช่วงนี้ก็ถามน้องเคสว่าเรียนไอ้โรงเรียนเปิดหรือว่าเรียนเป็นออนไลน์เนาะครับ ยังเรียนออนไลน์อยู่บ่ครับ
ช่วง ช่วงนี้เรียนออนไลน์จ้ะ ฮอดวันที่สิบสาม
อ๋อเรียนออนไลน์ไปก่อนเนาะครับ อืม ตอนนี้ไอ้มอใดฮะอยู่มอไอ้
ม. สี่จ้ะ
เรียนมสี่โรงเรียนเรื่องเฮานี่ล่ะติ
จ้ะ
อืม
อ้ายคือได้มาถ่ายยามมื้อแลง
เพิ่งว่างเพิ่งไปถ่ายคลิปนำหัวหน้ามาครับผม เตะ มาบัดนี้สิถามไอ้ตาลไปให้น้องเคสไปเฮ็ดเวียกเพิ่นซะ
โอเคครับขอบคุณแขกรับเชิญครับแมนยูโดนมาเลยครับตัวแพงพี่น้อง
รบกวนเพิ่นหลายแล้ว ขอบคุณแขกรับเชิญครับ
จ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่
โอ้ ยแขกบ่ได้รับเชิญ
บ๊ายบาย
ะ
ไปบัดไอ้ตาลเฮามาถามเรื่องเก่าเฮาไอ้ตาลคือได้ ที่ไปที่มามาเฮ็ดไอ้งาน
ที่ไปที่มาดิ
ไอ้
โอ้ย
มาครับต่อ
โอเคครับบางหันนี่มาเตะกล้อง
มาตีของแล้วครับ
พอดีได้จานอบมานั่งเล่นน้ำเพราะเป็นหมู
แม่นเพิ่นย่างค่อยๆไกลๆอยู่เนาะนี่เนาะ
ครับ
งานการนักดนตรีก็มีสองคนที่อยู่บ้านพักพี่น้องก็มีมีกับอาจารย์อบนะครับ
แม่นสองคน ครับผม
ไงอบ
ยายอบชายย่ายายอบ <laughs> บัดนี้ไอ้ตาลเฮาต่อ
ครับผม
หิวหิวถอยออกก่อนโอ้ยเนาะ
ถอยถอย
ที่มาที่ไป
คือที่มาที่ไปเริ่มตั้งแต่เขาเข้าเลยตั้งแต่ต้นโดนเลยก็คือ เพลงมักสาวแก่ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
นั่นคือเป็นเพลงแรกที่ได้ร่วมงานกันกับเพิ่น
เพลงมักสาวแก่ติ
มักสาวมักสาวแก่หรือมักสาวเฒ่า
มักสาวแก่
สาวแก
มักสาวแก่มา
แม่น
นะครับมักสาวแก่คือเดี๋ยวมาถ่ายเพลงให้เพิ่น ตอนนั้นมานำจานแซกร้านนี้แหม่มหรือแซกสิงห์มิวสิกเลยพี่น้องแล้วก็ตุ้ยนะพี่น้องกับตุ้ยแล้วก็ผมสามคน
อืม ครับผม
สามคนคอรอครับเพลงผู้ใหญ่บ้าน
อืมไอ้
อีหลี
อันอันคนที่
เอ็มวีน่ะติ
คนที่เฮ็ดอันย้อม เอ็ม วี สีชมพูต้องแม่นบ่
แม่น
อืม
มืดบ่เป็นหยังแม่
มืดบ่เป็นหยังครับ
หน้ามืดอยู่แล้วบ้านนี้มาเพลงที่สองก็ได้ร่วมงานกันก็คือเพลง งับเดางับ
ฮะ
งับเดางับก็คือนี่แหละเป็นเพลงที่เห็นจุดบ้าน พี่แพ้วตอนนั้นก็กำลังท้องผมมันสองเดือน
กำลังท้องสองเดือนอืมอืม
แม่นสองสามเดือน
สองสามเดือนนี่แหละ
ก็เลยบ้าน อยากหาคนนั่นเฮ็ดงานตัดต่อวิดีโอให้
อืม
ซึ่งพี่แพ้วเพิ่นก็ท้องเพิ่นก็บ่อยากถ่ายเองก็เฮ็ดเองนะตอนนั้น ก็นั่นแหละครับเป็นจุดประกายที่บ้าน ที่แรกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเอิ้นเอิ้นอาจารย์แซกมาเฮ็ดนำก่อนแม่น
อืม
บ้านนี้ก็อาจารย์แซกว่าอาจารย์แซกก่อนสิบ่ได้อยู่อาจารย์แซกกันคือทางค่ายใหญ่เพิ่นดึงไปแล้ว ก็เลยเสนอผมมาเพราะผมก็เฮ็ดได้ก็บ่ต่างกันกับอาจารย์แซกกันนะ ก็เลยว่าเพิ่นก็ถามข้อมูลต่างๆว่าอิหยังอิหยังพร้อมบ่พร้อมทุกอย่างบ่พร้อมครับพร้อมมามื้อใดผมก็เลยว่ามามื้ออื่นเลย
อืม
นั่นล่ะบ้านนี้มามื้ออื่นปุ๊บ ผู้ใหญ่บ้านกับแนวแรงกับทางมาว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวให้นัตตี้ไปรับนะ แล้ว
อืม
เตรียมของมาเลยก็ได้มาอยู่เลยพี่น้อง
<laughs> มาอยู่ตั้งแต่พุ่นเลยเนาะ
งานมาอยู่ตั้งแต่พุ่นเลยครับ ประมาณสิบปีนึงแล้ว
อายุก็มาสั่งปัญหามากมายเด้
งานมาสั่งปัญหามาอ่ะฮะ
เอาบ่แม่นสร้าง
อีหยังเนี่ย
โอ้ยสั่งนี่มากมาย
เออ สั่งผลงานมา
สร้างผลงานสร้าง
ผล
ไง
ผลงาน
งานเนาะ
เอออีหยังของเจ้าเนี่ยอ่ะเฮ้ย
เนาะสร้างผลงาน เก่งเนาะครับนี่อยู่เบื้องหลัง อันนี้อยู่หลังกล้องครับ
ทุกอย่าง
งานครับเบื้องหลังทุกอย่างครับ
อยู่หลังกล้องไลฟ์สดถ่ายนั่นนี่
งานครับ
ทุกอย่างเลยครับ คือไอ้ตาล
ครับ
และไอ้ตาลกับไอ้ตุ้ยเนาะ
งานผมกับตุ้ยตุ้ยเป็นไฟวิดีโอวิดีโอ
แม่น อ่า
วิดีโอเป็นหลักๆเลยนะครับ แต่ว่าไลฟ์สดอย่างต่างๆสมปีละผมครับ
แม่นครับ
อยู่นี่
แม่นครับ
สมปีทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเนาะ
ประตูไฟฟ้า <laughs> ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ไวไฟอินเทอร์เน็ตพี่น้อง
ทุกอย่างเนาะครับ
พานลงว่ายังไงซะ
เออมันลง
บ้านโล่งเนาะ
นะครับ ก็อยู่นี่ตั้งแต่พุ่นละก็จนนั่นเท่าเดี๋ยวนี้ครับ
อ่ะ
สิปีหนึ่งแล้ววันที่ห้านี่ก็ปีหนึ่ง
อืมวันที่ห้า
ที่ห้าที่ฮอดนี่
มื้ออื่นนี่
บ่แม่นบ่ผิดหาเดือนหน้าบ่ผิดบ่ผิด
อ๋อเอ้า วันสิฮอดกับมื้ออื่นจ้ะ
เดือนกรกฎาหาเดือนหน้า
เดือนกรกฎาเนาะโอ
งานปีหนึ่งพอดี
โอเค
นะครับ ประมาณนี้ครับ เรื่องราวเข้าโค้งของผม
อืม แม่นครับ ครับผมมื้อนี้ก็ผมขอไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับก็
งานครับค่ำแล้วมันมืดแล้วพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตา
แม่นมันค่ำแล้วครับมันบ่เห็นหน้าเฮ็ดเห็นตาครับคนแฮ่งหน้ามืดๆเนาะ
<laughs>
<laughs> ครับผมฝากพี่น้องแฟนคลับ
ติดตามนะครับผม
แม่นครับ
ติดตาม
ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ
บ๊ายบาย
อะไรครับ